จริงไหมพี่
จริงสิ
ได้จริงๆเหรอ
จริงสิ สุดยอดได้อยู่แล้วจริง
อุตุแจ่มแจ๋ว ชื่ออาจจะแปลกหู แต่ตุ๊แจ่มแจ๋ว คือหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการพัฒนาที่นี่ นี่คือพี่ตุ๊
ผมเกิดที่นี่เลยโดยคุณย่าเนี่ยเป็นนายกองทำเกษตรกรรมอยู่ที่เนี่ยแล้วที่เนี่ยก็มีปัญหามากมายนะฮะคนที่เนี่ยอยู่ใกล้เมืองต่อมาเมืองขยายจะเกิดน้ำท่วมน้ำเน่าน้ำแล้งน้ำเสียคลองมหาสวัสดิ์น้ำเน่าปีเลย ผักตบชวาเต็มคลองเลยเราก็ทำเดียวคือไปร้องชลประทานร้องอบตร้องนายอำเภอร้องอบจร้องอย่างเดียวร้องให้คนอื่นมาทำ
จากอดีตนักร้องแห่งบ้านสารดินร้องจนเจ็บคอแต่ปัญหาก็วนกลับมาที่เก่า พี่ตุ๊จึงเลิกเป็นนักร้องหันมาเป็นนักพัฒนา โอ้ตุ๊คุณยอดมาก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลเก้ารัชกาลเก้าทำให้เห็นโดยมีโครงการพระราชดำริทุกสี่มุมเมืองเลยให้เห็นว่าเนี่ยทำสำเร็จแล้วเราก็ไปก๊อปไปทำมาไม่ต้องคิดใหม่ทั้งหมดนี้เราก๊อปมาทั้งหมดเลย
โมเดล Copy and Development พัฒนาจนได้ดิบได้ดี น้ำที่นี่ก็ใส อาชีพก็แจ๋ว ที่เที่ยวก็แจ่ม มาที่นี่มีอะไรดีๆให้ดูกันเยอะ มีบ้านสารดินของพี่ตุ๊ มีนาบัวลุงแจ่มของป้าติ๋ว มีวัดสุวรรณารามของทุกคน มีสวนผลไม้ลุงบุญเลิศของป้าแจ๋ว และก็ยังมีตลาดน้ำ ไม่ว่าจะขับรถมาหรือนั่งรถไฟมาก็ได้ทั้งนั้น เริ่มกันที่นาบัวสุดแจ่ม สวยงามด้วยบัวสีชมพูบนเนื้อที่ 10 ไร่ ทำให้เราได้เรียนรู้การจับจีบบัวลายใหม่ๆ พายเรือชมบัว ชิวๆ จับจีบบัวกันแล้วเราก็นำดอกบัวที่ได้มาไหว้พระกันที่วัดสุวรรณาราม วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่สมัยรัชกาลที่ 4 สร้างขึ้นตอนเริ่มขุดคลองมหาสวัสดิ์กันเลยทีเดียวค่ะ ฝั่งตรงข้ามวัดเดินข้ามสะพานมาอีกนิดก็ถึงสวนผลไม้ลุงบุญเลิศ นั่นแน่ มีป้าแจ๋วยืนรอต้อนรับ
ป้าแจ๋วยินดีต้อนรับนะคะ
จากสวนธรรมดาต่อยอดมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดแจ๋ว นักท่องเที่ยวจะได้เปลี่ยนบรรยากาศการนั่งรถชมสวนในรูปแบบที่ผจญภัย กินผลไม้ปลอดสารพิษ เรียนรู้การทำเมี่ยงกลีบบัว แล้วก็กินเมี่ยงกลีบบัว แถมจิบชาเกสรดอกบัวเบาๆ ดีต่อใจ
เกษตรอินทรีย์แท้ๆค่ะการันตีค่ะแจ๋วจริงๆค่ะ
และที่ที่ไม่ควรพลาดก็คือบ้านข้าวตังของพี่ตุ๊ มาเรียนรู้วิถีข้าวอินทรีย์ แล้วก็ลองทำข้าวตังกันดู นี่แหละ ข้าวที่ทำให้ชาวนาที่นี่รวย ก็เขาปลูกข้าวเอง แปรรูปเอง ขายเอง เพิ่มมูลค่าข้าวได้มากถึงเกวียนละเป็นล้านบาท ที่สำคัญ อร่อย เดินข้ามฝั่งมาเราก็จะพบกับตลาดน้ำบ้านสารดิน ที่นี่มีอาหารมากมาย ผักปลอดสารพิษจากชาวบ้าน ที่เขาปลูกเองขายเองแปรรูปเอง เป็นของกินของฝากมากมาย เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ แค่2 วันเหรอคะพี่ตุ๊
ตลาดทำไมเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ถ้าเราเปิดทุกวันปุ๊บ แม่ค้าจะเป็นคนไปซื้อแต่ที่นี่เราเน้นเรื่องราวของปลูกรอบๆแล้วก็เอามาขายมีตลาดเป็นของตัวเอง แล้วก็ทำของเสร็จแล้วก็เอามาขายที่นี่ วันศุกร์เก็บ เสาร์อาทิตย์มาขาย วันจันทร์ถึงอังคารไปทำสวนมันเป็นเรื่องราวที่ชีวิต มันมีความสุขมากในเรื่องการทำเกษตรเรียกว่าแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองรับรองได้เลยว่า ในประเทศไทยหาที่แบบนี้ยากมาก นี่คือบนผืนดินพระราชทาน
อุตุแจ่มแจ๋ว เส้นทางท่องเที่ยวบัวและวิถีข้าว คนคลองมหาสวัสดิ์ไม่ต้องมา ถ้าคุณไม่ได้อยากรู้เรื่องพายเรือ และชมบัวสวยๆ ไม่ต้องมา ถ้าคุณไม่ได้อยากนั่งรถอีแท็กซิ่งชมสวน จิบชาทำเมี่ยงกินเมี่ยงกลีบบัว ชิวๆ ไม่ต้องมา ถ้าคุณไม่ได้อินกับผักปลอดสารพิษของกินบ้านๆจากคนบ้านๆ แต่ถ้าคุณมารับรองว่าคุณจะได้พบกับธรรมชาติสวยๆ ของกินดีๆ อากาศดีๆ และทุกก้าวของคุณ คุณได้สนับสนุนวิถีเกษตรอินทรีย์ของคนที่นี่ให้ยั่งยืน